เซซามิน สารสกัดจากงาดำ ผลงานวิจัยของคนไทยเพื่อคนไทย เพิ่มมูลค่าให้แก่พืชผลทางการเกษตร จะสร้างมูลค่าสร้างรายได้อย่างไร ทุกเรื่องที่อยากรู้ ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ในบ่ายนี้มีคำตอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราคุยเรื่องงานวิจัยของคนไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังทีเดียวคือสารสกัดงาดำออกมามีชื่อว่าเซซามีน
ค่ะ ค่ะ
ไอสารตัวนี้นะครับล่าสุดนักวิจัยที่เขาพัฒนาเรื่องนี้มาเนี่ยเขาพบคุณสมบัติด้านอื่นๆอีกหรือเปล่าคือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมก็คงเคยได้ยินเรื่องนี้มาแต่ว่างานวิจัยเขาไม่หยุดแค่นั้นครับเขาต่อยอดอัปเดตและพบคุณสมบัติเด่นๆหลายประการที่วันนี้มาเล่าให้ฟังว่านักวิจัยที่เขาไปค้นพบมาเขาไปเจออะไรบ้างเช่นเรื่องโควิดคนก็ถามโควิดเนี่ยมันระบาดเกิดมันมารอบสองเข้าประเทศเราทำไงเนี่ยนะครับเรามีตัวเลือกอื่นๆไหมนอกจากกระชายขาวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เซซามีนเนี่ยเป็นคำตอบไหมวันนี้วันนี้เราคุยกันเรื่องนี้นะครับพร้อมกับงานวิจัยอื่นด้วยครับ
ค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ในรายการนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ วัตถุดิบหรืออะไรมันเป็นภาคการเกษตรของคนไทย
ครับ
มองดูถ้านักวิจัยต่อยอดกับเกษตรกรต่อยอดกันเป็นตลาดเพิ่มขึ้น เป็นมูลค่าขึ้นมาเนี่ยโอ้มันมีประโยชน์อย่างยิ่ง และที่สำคัญผู้ประกอบการ เรามีผู้ประกอบการบางรายนะคะที่มีจุดยืนแน่นอนว่าเขาจะทำผลิตภัณฑ์ต่อยอดจากงานวิจัยเนี่ยมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ไม่ได้คิดในเชิงธุรกิจมากมายนักนะคะ และผู้ประกอบการก็บอกว่าเอ๊ะตอนนี้นักวิจัยบางรายเงินอะไรงบวิจัยอาจจะครึ่งๆกลางๆสนใจไหมลองโทรศัพท์มาในรายการก็ได้นะคะเขาพร้อมที่จะมาพูดคุยกันว่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันในการสนับสนุนหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมมีคำถามมีข้อเสนอแนะโทรศัพท์มาคุยกันค่ะ
ครับ
ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด แปด สอง ห้า สี่ เก้า มีทีมงานจากทางผู้ประกอบการแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มารับโทรศัพท์นะคะและวันนี้คำถามท่านผู้ชมน่าสนใจนะคะดิฉันก็จะมีเสื้อค่ะยี่สิบสองปีรายการบ่ายนี้เป็นคำตอบส่งให้นะคะแทนคำขอบคุณค่ะในช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับเดี๋ยวกลับมาครับคุณผู้ชมครับมีงานวิจัยที่เป็นผลงานของคนไทยวิจัยโดยนักวิชาการของไทยและก็ค้นพบสารสกัดเซซามีนซึ่งเราได้ยินชื่อนี้มานานแล้วแต่ว่าเขามีอัปเดตล่าสุดมาด้วยนะครับมีคุณสมบัติที่มหัศจรรย์พอสมควรจากการค้นพบนี้นะครับว่ามันไปทำอะไรได้บ้างหนึ่ง สอง สาม สี่วันนี้เราเชิญตัวผู้วิจัยเป็นๆมาเลยคุณผู้ชมปกติแล้วเวลาเราพูดถึงงานวิจัยเนี่ยเราต้องถามว่าใครวิจัย วิจัยจริงไหมหรือไปอ้างเขามาอีกทีนึงแต่อันเนี้ยคือวิจัยจริงทำเองแล้วสอนหนังสือด้วยนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรัชญาคงทวีเลิศนะครับอาจารย์เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยที่มีความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและเซลล์ต้นกำเนิดอาจารย์สอนสอนแพทย์เนี่ยนะครับนักเรียนแพทย์ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับถัดมาครับดรกัมปนาทบุญราศีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัดครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะ อาจารย์ อาจารย์ปรัชญาคะ ปกติเนี่ยถ้าเปิดหน้าจอทีวีหรือทางออนไลน์ ทุกคนจะจะรู้เรื่องข้อดีของงาดำจากสารเซซามีน แต่ไม่มีใครรู้นะงาดำอาจจะรู้อาจจะมีคนรู้บ้างแต่ดิฉันเนี่ยไม่รู้แน่นอน เจ้างาดำมันมาจากอะไรคะ มันเป็นต้นไม้มันเป็นอะไรคะเป็นรากเป็นหัวเป็นต้นเอาส่วนไหนของของต้นไม้นั้นมาทำเป็นงาดำไหมคะ
ครับ ครับผมงาดำนี่เป็นพืชไร่นะครับ
เป็นพืชไร่
เป็นพืชไร่ที่จัดอยู่ในประเภทของธัญพืช
อ่า
จำพวกถั่วจำพวกงาจำพวก
ต้นเขายังไงคะล้มลุกไหมคะ
เอ่อล้มลุกครับล้มลุก
ล้มลุก
ครับแต่ก็ก็ปลูกได้ตลอดเวลาครับแล้วก็จังหวัดที่มีปลูกมากแล้วก็มีชื่อเสียงมากก็คือที่แม่ฮ่องสอนแต่ก็ปลูกได้ทั่วประเทศนะฮะที่เชียงใหม่ก็ไปส่งวัตถุดิบเราค่อนข้างเยอะ
อ่า ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ก็มีครับแต่ทั่วประเทศครับผม
อืม
คือแต่งาแต่งาดำก็คือต้นไม้แล้วก็แล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่รับอยู่เกษตรกรเขาปลูกขึ้นมันขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าเกษตรกรปลูกเป็นฟาร์มคะ
ครับ
เป็นฟาร์มเลยครับเป็นไร่เป็นสิบสิบไร่เลยครับเพราะว่าเราซื้อทีหนึ่งเราซื้อเป็นเป็นสิบตันนะครับแล้วก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เนื่องจากว่างาจริงๆแล้วมันมีทั้งงาขาวงาดำงาแดงนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ที่เราใช้จริงๆเราใช้งาขาวแต่งาดำเนี่ยจะเป็นงาที่มีคนพูดถึงมากที่สุดถ้าพูดถึงงาก็ต้องดำ
อืม ครับ
อ่า
<laughs> นะฮะครับครับจะเป็นพืชไร่ครับตกลงสรุปก็คือเป็นพืชไร่เป็น
ครับ
ค่ะ
ธัญพืชแล้วก็เอ่อมีปลูกคือมนุษย์เอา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 งาเอาพืชชนิดงามาใช้ประโยชน์เป็นอาหารเนี่ยสี่พันปีแล้วครับพี่
อ
อืม
ื มเพราะว่าเขาเพราะว่ามันมีอะไรนะคะมันมีมันมีคุณประโยชน์ทางด้านโภชนาการ
อาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องครับมีทุกอย่างเลยฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์โปรตีนไขมันเกลือแร่
ครับ
เอ่อคือต้องการอะไรมีหมดอันนี้
ครับ
ยกยกเว้นรู้สึกจะเป็นเอ่อพวกเอ่อน้ำตาลหรืออะไรพวกนั้นเท่านั้นเองอ่า
ครับครับอาจารย์ที่เราคุยเน้นเรื่องงานวิจัยก็เพื่อที่จะคุยกันในแง่วิชาการ
ครับ
เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยพูดปากเปล่าแต่ไม่รู้ว่าตกลงงานวิจัยมันทำมาจริงหรือเปล่ารวมถึงผลลัพธ์ของการวิจัยนี่เป็นยังไง
ครับ
อาจารย์เลือกงาดำเพื่อเอาสารสกัดอธิบายเร็วนิดนึงนะอาจารย์เวลาจำกัดแต่ว่าเนื้อหามันเข้มข้นอาจารย์มีงาดำอันนี้งาดำ
ครับ <laughs> งาดำครับ
แล้วอาจารย์ทำอะไรกับมันฮะตอนอาจารย์วิจัย
เอ่องาดำเนี่ยผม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 ก็ในในเรื่องของวิทยาศาสตร์เราก็ต้องใช้สารที่มันจะอยู่มีอยู่ในงาดำ
นี่คืองาดำ ครับ
อันนั้นก็เป็นสารสกัดเซซามิน
ก็คือสกัดงาดำออกมาได้อะไรฮะอาจารย์
สกัดออกมาจริงๆแล้วมันก็จะได้สองส่วนก็คือน้ำมัน
ได้ อันนี้
กับเนื้องา
นี่นะ
อ่ากับ
นี่คือเนื้องา
เนื้องา
ไอ้นี่คือน้ำมันงา
หีบเย็นนะที่เขาบอกว่าหีบเย็นหีบเย็น
อืมค่ะ
อ๋อที่เราโรยอะไรกินกันใช่ไหม
โรโรโรยกินก็คืองา
อ๋องาอ๋อนี่น้ำมันงา
งาที่เขาบด อ่างาอันนี้น้ำมันงาไป
ครับ เสร็จแล้วยังไงต่อฮะอาจารย์
ใส่สลัดครับอันนี้ใส่สลัด
ครับแล้วอาจารย์ไปสกัดอะไรต่อฮะพอได้สองอันนี้เสร็จ
สองอันนี้เสร็จเราก็เลยนักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่าแล้วสารสำคัญที่มีอยู่ในธัญพืชงาเนี่ยคืออะไรเราก็เลยสกัดก็ได้ตัวนี้ออกมา
ครับ มันคือ
เซซามินเป็นสารสกัด
ไอ้ขาวๆเนี่ยเหรอ
ครับผมอันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
กี่
เลยครับ
กี่กี่กิโลถึงจะได้ขนาดนี้ออกมา
เอ่อหนึ่งกิโลของงาเนี่ยจะได้เซซามินประมาณเจ็ดกรัม
อืม
โอ้โหใช้เยอะเลยไหมอาจารย์
<laughs> เยอะต้องเป็นตันนะ
ครับคำถามคืออาจารย์ทำวิจัยคืออาจารย์สอนโรงเรียนแพทย์สอนคณะแพทย์มาที่เชียงใหม่มาสามสิบกว่าปี
ครับผม ครับ
เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยใช่ไหมครับ
ครับครับ
อาจารย์เลือกตัวนี้เพราะอะไรอ่ะทำไมไม่เอาขิงทำไมไม่เอากระเทียมทำไมทำไมมันเป็นงา
ประเด็นที่หนึ่งที่ผมมองเห็นครับเพราะว่ามันเป็นอาหาร
ครับ
อาหารซึ่งมันมีอยู่ค่อนข้างมากแล้วก็มีการใช้กันมา
ครับ
สี่พัน ปีอันนั้นเป็นเหตุผลหลักเลยจริงๆเพราะว่าถ
ค่ะ
อื้ม
าสมมุติว่าเราไปเลือกขิงหรือข่าเนี่ยมันมันคล้ายๆกับเรากินแทนข้าวไม่ได้เรากินแทนอาหารไม่ได้
เออมันบ่อยไม่ได้
มันมีคุณคุณวิสันคุณคุณคุณไม่กิน
เออเออกินขิงบ่อยทุกวันก็คงไม่ไหวอ่าฮะแต่งานี่คือมันยังไงมันเหมือนอาหารทั่วไปกินเรื่อยๆได้อย่างนี้เหรอฮะ
กินเค็มบ่อยทุกวันไม่ไม่ไหวอะไรทำนองแบบนี้ ครับถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อก็เลยเลือกมา
กินแทนข้าวได้พูดง่ายๆ
อืม
อาจารย์พบพบอะไรในเซซามีนอาจารย์เจออะไรเป็นในฐานะนักวิทยาศาสตร์
ผมผมไม่ได้เป็นคนพบเซซามินเป็นคนแรกแต่ผมเป็นคนแรกที่นำเอาองค์ความรู้ทางชีวเคมีมาใช้ไขปัญหาบางอย่างที่ยังไม่มีใครเคยไขปัญหา
ครับ ครับ
เช่นเรื่องเกี่ยวข้องกับกระดูกอ่อน
ครับ
เสื่อมสลายกระดูกพวก โอ เอ ที่เขาเรียกว่า โอ เอ ข้อกระดูกเสื่อมกระดูกพรุน
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่วันนี้อยากจะอัปเดตก็คือเรื่องของ
เออ งานวิจัยล่าสุดที่อาจารย์ทำมาคือ
ใช่ครับกำลังทำด้วยนะฮะ
ครับคืออะไรฮะอาจารย์ฮะ
แล้วก็เพิ่งรายงาน ก็คือการเรื่องของการที่มีงานวิจัยเยอะมากเลยที่บอกว่าเซซามินในงาเนี่ยมันสามารถที่จะเป็น anti-cancer ได้ anti-cancer ก็คือต้านมะเร็งได้
เหรอ
แต่คนยังไขปัญหาว่ากลไกจริงๆของมันเนี่ย
มันต้านจริงไหม
มีอะไรบ้าง
มันต้านจริงไหมใช่ไหม
มันต้านจริงไหมกลไกมันคืออะไร
อาจารย์ก็เลยต้องไป study มัน
ต้องไป study มันต้องไปค้นคว้าวิจัยแล้วก็เอางานวิจัยว่าพิสูจน์ว่าเออมันเป็นกลไกตรงนี้จริงๆหรือเปล่า
ครับ
อืม
ปรากฏอาจารย์ก็ลงมือทำ
ลงมือทำก็
และพบอะไรฮะอาจารย์พบว่า
เราค้นพบโดยการอ้างอิงผลงานวิจัยของงานวิจัยระดับ Nobel Prize ปี สองพันสิบแปด นะครับคุณ
ค่ะ
ครับ
วิสารคือเราค้นพบว่านักวิจัยสองคนนั้นเนี่ยค้นพบว่ามะเร็งเนี่ยมันเก่ง
อืม
มันมีการแสดงออกของโมเลกุล พี ดี แอล วัน เนี่ยเยอะมาก
ครับ
เขาก็เลยสร้างยาที่จะไปลด พี ดี แอล วัน มันลดลงแล้วก็มะเร็งเซลล์เม็ดเลือดขาวจะได้ไปกินมันได้
เดี๋ยวนะโทษนะอาจารย์คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนี่เซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง
พี ดี แอล วัน คืออะไรเหมือนเกราะมัน
เหมือนเกาะมันมันสร้างขึ้นมา
สร้างเกราะมาคุ้ม
ครับ
ป้องกันเฮ้ยเดี๋ยวใครลุกลานเกราะกันไว้ก่อน
มะเร็งก็เข้าไปกินไม่ได้
เออไอไอ ยาตัวอื่นสู้ไม่ได้
ไอ้ไอ้ไอ้เซลเซลล์เพชฌฆาตก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะว่าติดเกราะ
ติดเกาะ
สิ่งที่อาจารย์ศึกษาคือ
พยายามพยายามอ้างอิงจากการวิจัยว่าเขาจะพยายามให้เกาะมันหายไป
ทำลายเกราะนี้ก่อนเพื่อจะจัดการไอ้เซลล์มะเร็งในนี้
ครับโดยการใช้แอนติบอดี ครับ
ครับ
ผมผมก็เลยคิดว่าผมผมคงไม่ได้ไปสร้างแอนติบอดีเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เออมันต้องฉีด
ครับ
ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะธัญพืชนี้ง่ายๆแบบเซซามินเนี่ยจะมีผลไหม ก็ก็ลองใส่เข้าไปแล้วคุณวิสาร
เออ ลองทำดูอาจารย์เจออะไรฮะ
<laughs> ลองทำดู เราค้นพบนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยว่าเราค้นพบว่าเซซามินเนี่ยสามารถไปลดการแสดงออกของโมเลกุล พี ดี แอล วัน บนเซลล์มะเร็งเต้านมชนิด เอ็ม ดี เอ เอ็ม บี สองสามหนึ่ง ในห้องแลบได้
คือหมายหมายความว่าไงไอ้ไอ้เกราะเนี่ยถูกทำลายไปเหรอฮะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากฮะ ถูกถูกไม่มีมันไม่สร้างขึ้นมา
อ๋อ เดี๋ยวอาจารย์ เออ อันนี้ภาพเดี๋ยว เออ ขอดูภาพที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงตอนเซลล์มะเร็งแบ่งตัว
ครับ ครับ
เออ ขอ
เมื่อกี้มันเลยมาแล้วค่ะ
นี่
มันมีภาพอะค่ะ
อ๋อเซลล์มะเร็งแบ่งตัว
อ่ะอันนี้อันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็เป็นเซลล์มะเร็งจะเห็นได้ว่าเซลล์มะเร็งก็จะถูกเม็ดเลือดขาวกินไป
อันนี้คืออะไรฮะ ครับ
นะค่อยๆกินเข้าไปตอนนี้ เซลล์มะเร็งบางตัวเนี่ยมันมีโมเลกุลมีเกาะ พี ดี แอล วัน เนี่ย
ครับ
เม็ดเลือดขาวมันก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะมันติดเกราะ
ค่ะ
มันติดเกาะ
เซซามีนเข้าไปทำลายเกราะมัน
ไปไปลดการแสดงออกไปลดไม่ให้มันมีการสร้างเกาะขึ้น
อ๋อ
แล้วก็จะมีภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งเป็น
อันนี้เดี๋ยวโทษอาจารย์อันนี้
เป็นงานวิจัยของ
อันนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ใช่
โทษ
ไม่ใช่กราฟิกคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่กราฟิกคอมพิวเตอร์ฮะเป็น
อันนี้คือเอากล้องจ้องลงไปในเซลล์มะเร็ง
จ้องลงไปในเซลล์มะเร็งเลย
มันเป็นเซลล์จริง
อันนี้คะภาพนี้ใช่ไหมคะ
ภาพ
ๆใช่
ภาพนี้
นี้ครับ
ไหมอาจารย์ มันเป็นเซลล์จริงๆ มีตัวตนจริงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ภาพกราฟิกคอมพิวเตอร์นะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำแอนิเมชันไม่ใช่อะไรเนี่ยเป็นภาพ
ไม่ใช่อันนี้คือเซลล์จริงๆ
เป็น
ครับ
จะจะมีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งซึ่งเป็นงานวิจัยที่เราภูมิใจว่าเอ่อเราใช้เซซามินใส่เข้าไปนี่นะครับนี่นะครับคุณวิสารคอยดูนะ
เออ ครับ ครับ
หลังจากที่เราใส่เซซามินเข้าไปแล้วเนี่ยเกาะมันหายไปแล้วมันลดลง
เออ
จะเห็นไหมตัวใหญ่ๆนั่นคือเซลล์มะเร็งแล้วตัวเล็กๆนั่นคือเม็ดเลือดขาวมันเข้าเข้าไป
เออ T cell นี่
รุมกิน
ไอ้ T cell นี่คืออะไร
เซลล์เซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่มันจะฆ่า
อืม
ที่อยู่ในตัวคน
ที่อยู่ในตัวคนนะ
หน้าที่มันคือ
ไปฆ่าเซลล์สิ่งแปลกปลอมหรือโดยเฉพาะเซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง หลังจากอาจารย์ใส่เซซามีนลงไปเนี่ย มันไปทำลายเกราะของเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
T cell ก็เลยบอก เฮ้ย เกราะมันหายแล้ว เข้าไปฆ่ามันเลย
กินโต๊ะเลยข้าวไปข้าวอันนี้เป็นภาพที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทำขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยคุณวิสาร
อืม
อ๋อ
พวกเราครับเป็นเ
ค่ะ
นี่
ป็นภาพแรกของโลกเลยครับอันนี้
โอ้โห ที่ตั้งจริงๆ ไม่ใช่แอนิเมชันไม่ใช่กราฟิก
ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กราฟิก
เซลล์ตัวจริงแล้วอาจารย์เอากล้องอะไรถ่ายเห็นไง
ไอ้ เป็นเป็นกล้องที่เขาเรียกว่า Cell Discoverer เซเว่น
อ๋อ
เป็นกล้องที่ราคาสิบแปดล้านบาทคุณวิสาร
อ๋อ สมควรแล้ว ถ้างั้นภาพขนาดนี้ สิบแปด ล้านเป็นไงอาจารย์
สิบแปดล้าน
พอผลออกมาเป็นไงฮะ ตื่นเต้นไหม คนวิจัยตื่นเต้นไหมฮะ
ผมนอนไม่หลับเลยครับตื่นเต้นมาก
คืนนั้นไม่ไม่ได้นอนเลย
เพราะว่า เพราะว่าลองพวกเราลองคิดนะครับว่านักวิทยาศาสตร์ Nobel Prize ใช้เวลาเป็นยี่สิบปี
ครับ
หากลไกขึ้นมาแล้วก็กว่าจะสร้างยาขึ้นมาได้แล้วก็ต้องฉีด
เออ
<laughs> แต่ของเราเป็นอาหารที่เรากินทุกวัน
ทดลองแล้วอาจารย์
ทดลอง ตีพิมพ์ paper แล้วด้วย
อาจารย์ มันลง paper ยังฮะ
เรียบร้อยครับ
อาจารย์จดสิทธิบัตรยัง
จดสิทธิบัตรเรียบร้อย
ไปกี่ประเทศแล้วฮะตอนนี้
เอ่อเรา cover เขาเรียกว่า พี ซี ที patent ก็คือ cover เจ็ดสิบ
ค่ะ
กว่าประเทศนะครับ
อืม
โอ้โ
อีก
ค่ะ
ห
อีกสองสามปี
อาจารย์งานวิจัยของอาจารย์นี่อาจารย์ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานที่ไหนไหมคะ
อืม
ผมผมต้องขออนุญาต
หรือจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองคะ
ผมต้องขอขอบคุณหน่วยวิจัยหรือคณะแพทยศาสตร์หน่วยวิจัยที่ผมได้รับงบประมาณอยู่แล้วก็องค์กรที่ให้เงินทุนวิจัยนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
วช สกว แล้วก็เพิร์ท
ค่ะ
แล้วก็บริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งขายบริษัทซีรีบอสตอนนั้นเขามีเขามีซีรีบอสอวอร์ดผมได้ทุนจากตรงนั้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือบริษัทอายาลาแพลเน็ตซึ่งต่อ
อืม ครับ ครับ
อืม
ครับ
ยอดโดยการที่นำเอาเอาเอาผลการวิจัยอย่างหิ้งไปไปไปทำได้จริง
อืม งานวิจัยไปทำได้จริง เออ
ค่ะ
แล้วก็ return เป็น royalty free กลับมาที่มหาวิทยาลัย
อืม
ครับ
ยี่สิบกว่าล้านแล้วครับ
ครับ ดีนะอาจารย์เป็นคนไทย ถ้าเป็นฝรั่งนี่เศร้าเลยนะนะ เพราะว่าคงเสียลิขสิทธิ์บานเลยเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับผม
แต่มันไม่ใช่แค่นี้ อาจารย์ไม่ได้ล่าสุดไม่ได้มีแค่นี้มีอีกสองอันใช่ไหม
ไม่ได้ มีสองอันฮะ
ที่อาจารย์พบคืออะไรฮะ
คือหลังจากที่เราค้นพบแล้วว่ามันมีประโยชน์มากเนี่ยแล้วก็มันโควิดระบาดทันพอดีเลย
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ่อทำไมเราไม่ใช้องค์ความรู้อันเนี้ยมาประยุกต์ใช้กับไอ้ ซาร์สโควี ทู ที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
อ๋อ
ก็เลยโดยโดยการที่อาศัยพื้นฐานว่า ยาที่เขาใช้เนี่ยมันไปยับยั้งการสร้างโปรตีน
ครับ
ภายในตัวของ host cell ที่ที่ไวรัสมันเข้าไป
ครับ
ผมก็เลยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์วาดขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่าว่าทาง
อ่ะ เดี๋ยวผมช่วยถือให้อาจารย์ฮะ คือเขาเรียกอะไรครับ
ทาง
ถ้าภาษานักวิชาเขาเรียกจำลองใช่ไหม
จำลอง simulation ใช่ simulation
Simulation จำลองให้ดูว่าเกิดปฏิกิริยาอะไร ซึ่งไอกระบวนการเนี่ยนักคณิตศาสตร์นักฟิสิกส์ก็ใช้บ่อย
ใช่ครับใช่ครับบริษัทยาก็ใช้หมดเลย
ใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม ก็ใช้การจำลองทางคอมพิวเตอร์มันให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงของจริงไหมอาจารย์
ก็ส่วนมากเป็นไปตามที่มัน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 เป็นของจริงเลยครับ
อ่าครับ นี่คืออะไรอาจารย์อธิบายเข้าใจง่าย
อันอันนี้คือเซซามิน อันนี้คือคือโมเลกุลง่ายๆเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปนิดนึง
ๆครับ
อันนี้คือเซซามินอันนี้คือโมเลกุลที่เราเรียกว่าเป็นโปรตีน protease ที่จะไปย่อย
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับเวลาเราจะตัดเสื้อผ้าเราต้องมีกรรไกรอันนี้ก็เหมือนกับกรรไกรที่จะไปตัดผ้าให้มันเป็นเสื้อของไวรัสนะครับ
ครับ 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 ครับ
เราใช้คอมพิวเตอร์เขียนภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็เอายาหรือเอาโมเลกุลหรือสิ่งที่สงสัยเป็นพันๆหมื่นๆก็ได้นะใส่เข้าไป
อืม ฮะ
แต่คอมพิวเตอร์เราเล็กเราเลยเลือกตัวที่สำคัญคือเราใส่เซซามินเข้าไปพวกเราก็จะเห็นภาพนะฮะ
ค่ะ
เป็นเห็นภาพว่ามันมันจะเลื่อนเข้าไปบริเวณที่มันทำงานแล้วมันก็จะยับยั้ง
เออ อ๋อ
แล้วมันก็จะคำนวณพลังงานที่จะเข้าไปว่ามันจับแน่นไหมมันเป็นปฏิกิริยาเป็นยังไง
เออ
ตรงนี้เราก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วเราก็เปรียบเทียบกับยา
อืม
เปรียบเทียบกับยาที่ที่ใช้นะครับเป็น list ขึ้นมาเลย
ในการปราบโควิดใช่ไหม
ในในการปราบโควิด
ปรากฏผลลัพธ์ของเซซามีนเป็นไงฮะผลลัพธ์
ผลลัพธ์ก็อยู่ตรงนี้ครับก็
แปลแปลง่ายๆคือ
ตัวเลขยิ่งลบลบยิ่งลบยิ่งดี
อืม
หมายความว่าไงฮะ ตัวมันสามารถจัดการเชื้อไวรัสโควิดได้หรือเปล่า
ไปในในภาพของการทดลองโดยการใช้ simulation
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
พบว่า
พบว่าเซซามินสามารถไปยับยั้ง protease เอนไซม์ของ
ครับ
ซาร์สโควี ทู ได้ครับ
พอยับยั้งแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
มันก็ไม่สามารถจำลองตัวได้
คือหมายถึงมันก๊อปปี้แบ่งเซลล์ไม่ได้
ถูกต้องครับ มันออกจากออกจาก
ก็
host cell ไม่ได้
ฉะนั้นหมายความว่าเชื้อมันจะไม่ไม่บานออกมาขยายวงเรื่อยๆใช่ไหมความหมายผมถามภาษาชาวบ้านนะ
ใช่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 ครับใช่ ถูกถูกต้องถูกต้องว่า
มันจะไม่แบ่งเซลล์ออกมาจนคนป่วยเริ่มทรุดทรุดทรุดลงไปใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
โอ้โหอันนี้อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็มีเปรียบเทียบหลายตัวนะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ
panduratin A จากกระชายขาว
อ๋อที่เขามีชื่อเสียง
ก็จะมีพวก curcumin andrographolide ก็ลบหกจุดสามฟ้าทลายโจรนะครับ
เออ ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นจาก ลำข้าวนะครับไซยานินจากรำข้าวจากขมิ้นนะครับ
ครับ ครับ
จากไซยานินจากรำข้าวเหมือนกัน แล้วก็จะมาพวก
เออ
hesperidin จากส้มนี่ดีมากนะครับ
อ๋อเออ
แล้วก็เซซามินก็อันดับสอง
อ๋อ
นะฮะอันนี้ก็อันดับสามเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพชัดว่า
อืม
ด้วยด้วย resource ที่เรามีด้วยด้วยทรัพยากรที่เรามีเรา
ครับ
ค่ะ
สามารถทำงานวิจัยที่ใช้ simulation ได้
อืม
อืม
แล้วก็
อาจารย์เผยแพร่ยังอันนี้
อันนี้ อันนี้ตีพิมพ์เผยแพร่เรียบร้อยแล้วจริงๆเราค้นพบตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะครับ
พิมพ์เผยแพร่ต่างประเทศเลยฮะ
ต่างประเทศเรียบร้อยก็
ฝรั่งเขาอ่านไหมเขาว่าไงฮะอาจารย์
เขาเขาก็ยิ่งทำกันใหญ่เลยฮะตอนนี้เขา
เขาเลยก๊อปใหญ่เลยหรือไงอาจารย์
เขาก็เขาก็ รายงานออกมาตอนนี้มีบริษัทหรือมีประเทศที่ทำออกมาเป็นหมื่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 น compound สารแล้วก็ใส่โดยการใช้โมเลกุลนี้ใช่ใช่
เขาเจอเหมือนกันไหมอาจารย์เขาเจอเหมือนเราไหม
เหมือนเราฮะ
อ๋อ
เหมือนเราแต่เราเราทำได้เสร็จก่อน
ค่ะ
อ๋อโอ้
เราทำได้
อืม
โหนี่คน
เสร็จก่อน
นี่ก็คือเป็นงานวิจัยที่อาจารย์ก็ทำซุ่มทำมานานไหมคะเนี่ย
ไทย
ตั้งแต่เรื่องของงาดำ
งานวิจัยโควิดเนี่ยเราทำประมาณตั้งแต่ต้นกุมภาผมรายงานให้กับดรกัมปนาท
ค่ะ
คนที่ใกล้ชิด
ครับ
บอกตอนนี้เราเจอสิ่งที่มันสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้
ตื่นเต้นมาก
อ่า
อันนี้
ค่อนข้างเยอะมาก
อันนี้อันนี้
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
แต่คราวนี้
ตื่น
เออ
คราวนี้มันต้องกลับมาที่งานวิจัยปกติสมัยก่อนนะ
เต้นมาก ครับ
ย้อนไปสิบปีพวกเราจะได้ยินบ่อย งานวิจัยจับต้องไม่ได้ งานวิจัยอยู่บนหิ้ง แล้วพวกบรรดาอาจารย์ทั้งหลายก็เหมือนอาจารย์ก็บอกว่า อืม ก็งานวิจัยเราก็ให้เผยแพร่ไป ไม่คิดจะทำธุรกิจ เพราะอาจารย์ทั้งหลายจะทำธุรกิจไม่เป็น แต่ปัจจุบันนี้มีผู้ประกอบการซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติของรัฐบาลด้วยที่ว่า
ครับ
ต้องการให้ประเทศไทยมีนวัตกรรมขึ้นมาเยอะๆ ไม่ใช่ว่าจะไปเอาของคนอื่นเข้ามา คราวนี้ก็มีบริษัททางทางคุณดรกัปปนาทเนี่ย
ครับ ครับ
ทำไมถึงได้มีแนวคิดเป็นผู้ประกอบการที่มีแนวคิดว่า จะมีเป้าหมายคือนำงานวิจัยของคนไทยเนี่ยมา มานำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วมาขายอย่างเดียวเลยจะไม่รับอย่างอื่นเลย
ครับ ผมว่าเอ่อเมื่อเราทำการตลาดนะครับ งาน
ค่ะ
ครับ
นวัตกรรมเนี่ยถือว่าเป็นความจำเป็นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในโลกยุคใหม่เนี่ยถ้าเราไม่มีนวัตกรรม ไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ที่เชื่อถือได้เนี่ยเราทำการตลาดเนี่ยยากขึ้นทุกวันนะครับ เพราะ
ครับ
อ่าค่ะ
โลกเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ
ค่ะ
และในฐานะของคนไทยเนี่ยเราก็ฟังมาเยอะครับ งานวิจัยอยู่บนหิ้งเนี่ยเราก็มีโอกาสเจอกับทางศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับเป็นสะพานในการนำงานวิจัยนะครับ
ใช่
มากลายเป็น Product แล้วก็ไปสู่ผู้บริโภคนะครับ
อืม
อืม
สิ่งที่ผมมองเห็นระหว่างการทำงานก็คือความสุขที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคแล้วก็นักวิจัยเพราะอะไร
ค่ะ
อืม
ครับ นักวิจัยเนี่ยเมื่อกี้เห็นตื่นเต้นไหมครับ นอนไม่หลับตื่นเต้นเห็นข้อมูล
ครับ
เออ
งานวิจัย แต่ที่ตื่นเต้น
คนทำเองก็นอนไม่ลงเออ
แต่ที่ตื่นเต้นกว่าและน้ำตาไหลเลยนะครับ ก็คือตอนที่ผู้บริโภคมาขอบคุณอาจารย์ปรัชญา
อ
ใช่ครับเยอะเลยฮะ
อืม อ๋
ืม
ซึ่งผมคิดว่า
อขอบคุณอะไรบ้าง
ก็
ขอบคุณอะไร?
ไม่ว่าจะเป็นมีมีเคสเยอะมากเลยครับ อาจารย์ปรัชญาตั้งแต่มะเร็งเอ่ยข้อ
ครับ
มี
เข่าเอ่ย
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งขออนุญาตหนึ่งนาทีตอนนี้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเอ่อเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ได้ค่ะเชิญค่ะ
เออ
รักษาแล้วก็มันกลับมา แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าเออคงไปจองวัดได้แล้ว
เออ <clears throat> โอ้โฮ
<laughs> จริงๆอะ
เอางั้นเลย
<laughs> บอกว่าอีกเจ็ดวันบอกงี้
ทำใจ
ทำใจ
เออ
พ่อเขาก็โทรศัพท์มาหาผม
อะฮะ
ผมขับรถอยู่ผมก็จอดรถแล้วก็บอกว่าโอ้โหสงสัยต้องปาฏิหาริย์แล้วแต่ลองเอานี้ไปลองกินดูในห้องแลบนี่มันดีมากนะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้มีลูกสองคนแล้วครับ
อ๋อ
จริงเปล่า
จริงครับ
นี่กี่ปีแล้วอาจารย์?
<laughs> ประมาณเจ็ดปีแล้ว
โอ้ โอ้ เหรอ?
เจ็ดแปดปีเนาะจำ
น่าตรงเจ็ดแปดปีครับนี่คือคือ
นอน
อืม
สิ่งที่ผมคิดว่าถ้านักวิจัยเนี่ยนะครับทำแต่ paper เนี่ยก็จะเห็นแต่ paper
อืม
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่เกิดผลอะไร
มีการ เอ่อมีมีมีได้มีการตีพิมพ์
อืม
แต่ว่าไม่เห็นว่ามันไปช่วยคนยังไงจริงๆ
อา
ครับ
นะครับแต่พอไปช่วยคนจริงๆเนี่ยนั่นคือความสุข
คราวนี้ ค่ะ อืม
และการ feedback กลับมาเนี่ยทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้นักวิจัยคิดต่ออาจารย์ปัญญาคิด
อืม
เออ
ไม่หยุดเลย
อาจารย์ก็จะ
ครับ
ก็กลายเป็น
มีกำลังใจด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับก็กลายเป็น Product Series ต่างๆ ผมคิดว่ามันต้องเป็นองค์รวมที่ช่วยกันตั้งแต่ต้นน้ำ
อืม
ค่ะ
ครับ
ยันปลายน้ำนะครับ
ค่ะของ
ครับ
มันเป็นโมเดลที่ดีมากครับ
ของ ค่ะ ของดอกเตอร์กัมปนาทก็ยังยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ของดอกเตอร์เนี่ย ของบริษัทดอกเตอร์จะสนับสนุนเฉพาะงานวิจัย
ครับ
ของคนไทยเท่านั้น เพราะอาจารย์บอกว่ามันทำการตลาด
ใช่ครับ <clears throat> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ต้องบอกคนไทยเท่านั้นเพราะว่างานวิจัยเนี่ยครับพืชพันธุ์ในเมืองไทยนี่มีเยอะมากเป็นหลายหมื่นนะครับเรื่อง
เยอะมากใช่ค่ะ
ครับ
งานวิจัยในดีๆเยอะมากเลยนะครับแต่ขาดการสนับสนุนขาด
ค่ะ อืม
อืม
ขาดการให้ข้อมูลที่ใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะเราทำการตลาดถ้าไม่ไม่มี feedback กลับไปที่นักวิจัยนักวิจัยก็ไม่รู้ว่าความต้องการตลาดคืออะไรนะครับ
เออ ไม่รู้ทิศทางด้วย
เออ
แล้วก็จะได้เป็นโจทย์ใหม่ให้นักวิจัยด้วยว่าจะต้องทำอะไรอีก
ครับ ใช่ใช่
ครับ
เพราะนั้นวันนี้ถ้ามีนักวิจัยบางท่านรับชมรายการอยู่ สมมุติ
ครับ
ทุนวิจัยบางครั้งมันก็ลุ่มลุ่มดอนดอนใช่ไหมอาจารย์
ไม่มี
ใช่ไหมคะบางที
หายากมากแข่งขัน
<laughs> หายากมาก
บางทีก็ได้มา
สูงนะการแข่งขันสูง
สิบ ล้าน เอาทำทำไป คือไม่เสร็จมีอุปสรรค จะขอต่อ
ไม่พอ
ก็ไม่พอ
สิบสิบล้านนั่นไม่ไม่กี่ทุนนะครับ
ใช่ไหมคะ จะขอต่อไม่พอ คราวนี้ถ้าบางท่านรับชมรายการอยู่บอกว่า
<laughs>
เอ๊ะ ใกล้จะหมดกำลังใจและอยากจะคุยกับทาง ทางผู้ประกอบการว่า เออ ถ้าอย่างนี้เราจะมาคุยกันต่ออะไรได้ไหมอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
ครับ
ยินดีไหมคะ แล้วก็หรือว่ารวมทั้งเกษตรกรที่เขามีวัตถุดิบอะไรต่างๆ
ก็
เป็นพืชไร่พืชผลการเกษตร บอกว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันน่าจะดีนะ ปู่ย่าตายายเคยบอกว่าดีเนี่ย เออ ฝากนักวิจัยไปทำเงี้ยค่ะ
ครับผมว่ายินดีนะครับยินดีส่งเสริมและผมคิดว่าการพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือนักวิจัยหรือว่ามาเป็นทีมวิจัยนะครับที่จะต่อยอดเนี่ยผมว่ามัน
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ทำให้เราแข็งแรงขึ้นทุกวันนะครับ
ครับคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ
ยินดีนะครับ
ฝ่ายยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย เขาพูดบ่อยๆคำหนึ่งว่าประเทศไทยจะขายวัตถุดิบอย่างเดียวจนทั้งชาติเลยคือขายข้าว
ใช่ค่ะ
ใช่
เปลือกจนตลอด ขายยางแผ่นดิบรมควันได้ไม่กี่ตังค์ แต่ถ้ามีงานวิจัยและเพิ่มมูลค่าเข้าไปมูลค่ามันจะกระเด้งขึ้นมาเป็นร้อยเท่าเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
พันเท่าเลยครับ
พันเป็นพันเท่า
ซึ่งเราเป็นพันเท่า
พันเท่า
ซึ่งเราต้องโตอย่างนี้
ถูกต้องครับ
อืม
เพราะต่างประเทศเกาหลีอเมริกาญี่ปุ่นโตด้วยงานวิจัย ขายเฉพาะวัตถุดิบเราจนทั้งชาติ
ครับ
นี่คือกลไกหนึ่งในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ประเทศแผนคุณกัมปนาทผมไปเร็วนะ
ครับ ครับ
จะลุยต่างประเทศหรือเปล่าในอนาคตไปไปที่ไหนแล้วฮะ
ตอนนี้เริ่มเริ่มลุยอาเซียนแล้วครับตอนนี้ไปจดทะเบียนที่ประเทศกัมพูชาก็เติบโตที่ประเทศกัมพูชานะครับ
ครับ
น่าจะเป็นบริษัทที่ทำอาหารเสริมอันดับต้นๆของประเทศกัมพูชาแล้วนะ
อืม
ครับ
ครับก็คืออายาลาแคมโบเดียนะครับแล้วเราก็ขายออนไลน์ผ่านทางสปปลาวเวียดนามมาเลเซียแล้วก็
ครับ
อืม
เออ
พม่านะครับ
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันเป็นอย่างนี้ครับ
ก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายผ่านสคบหมดใช่ไหมคะ?
ครับก็คือทั้งหมดอายาลาเนี่ยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนนะครับเป็นบริษัทขายตรงและตลาดแบบตรงผ่านทางสคบนะครับเปิดมาได้แปดปีครับ
ครับ ครับ ครับมีอีกอันนึง เวลาค่อนข้างสั้น แต่ว่าแหมคือความจริงเรื่องอาจารย์มันต้องคุยสักชั่วโมงครึ่งนะ เวลามันจำกัด
โหข้อมูลอีกเยอะนะครับ
อาจารย์มันมีอีกงานหนึ่งที่เมื่อกี้อาจารย์ค้างอยู่คือพบว่ามันปราบโควิดได้ตาม
ครับ
simulation คอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อีกตัวหนึ่งคืออาจารย์บอกว่ามันมีคุณสมบัติบางประการที่ทำให้บรรดาคนที่แบบ เฮ้ย ฉันไม่อยากแก่เร็ว ฉันไม่อยากจะ โรยราเร็วเนี่ย
อ่า
อันนี้เป็นข่าวดีใช่ไหม
เป็นข่าวดีครับ
ที่อาจารย์พบมาคือ
คือเอ่อถ้าเราพูดกันจริงๆเนี่ยเอ่อเราเราแก่เรา aging
ครับ
เราก็พยายามอยากจะให้เราหนุ่มหรือแก่ช้า
ครับ ชะลอมันให้นานที่สุด
นักชีวะนักชีววิทยานักชีวเคมีก็พยายามหากลไกว่าอะไรที่ทำให้แก่
ครับ
เราก็ไปเจอกลไกแล้วเราก็พบว่ามันมีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งที่จะไปชะลอความแก่ได้
อ๋อ
อืม
แล้วเราก็พบว่าเซซามินเนี่ยไปกระตุ้นเอนไซม์ตัวนั้น
อาจารย์ทดลองมาแล้ว
เรียบร้อยครับ
ใน
อาจารย์
ในในในเซลล์
ใน simulation
ค่ะ
ในเซลล์สมอง
อืม
ในเซลล์สมองเลยฮะ
อ๋อ ที่อาจารย์พบคือ
ในเซลล์สมองเราพบว่าเซลล์สมองที่รับเอาเอ่อเอ่อน้ำตาล
ครับ
น้ำตาลสะสมเยอะๆเนี่ยเซลล์สมองมันจะอักเสบแล้วมันจะตาย
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แต่ปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยมันไปเพิ่มปริมาณของสิ่งที่เราเรียกว่า เซิร์ต วัน เนี่ยหรือเอนไซม์ตัวนี้มันเพิ่มขึ้นทำให้มันกลับมาดีขึ้น
ครับ ผลก็คือพอเอนไซม์ตัวนี้เยอะเพิ่มเนี่ย
อืม
มันส่งผลคือ
ส่งผลคือเซลล์มันมีการอักเสบน้อยลงตายน้อยลงแล้วก็ทำให้แบบ
อืม
aging เนี่ยชะลอลง
คือแก่ช้าลง
ช้าลง
ใช่ไหม
วิทยาศาสตร์เขาทำแล้วนะเขาเอาหนอนที่ชื่อว่า C. elegans มาปรากฏว่าจากเจ็ดวันนะฮะพอเขาไปจัดการเพิ่มปริมาณเอนไซม์ตัวนี้มันกลายเป็นสิบสี่วัน
ครับ โอ
อืม
จ้ริงๆ
ยืดอายุมันได้
จริงๆนะจริงๆมีผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลย
โอ้
ครับผม
โอ้ นี่มี
แล้วเราก็พบว่าเซซามินเป็นหนึ่งในนั้น
อ่ะ อ๋อ
ที่สามารถไปกระตุ้นได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ต้องทำต่อครับ
อาจารย์คะ
ครับ
อาจารย์คะ ใน ในเชิงทางเอฟเฟกต์กับบางคนบางโรค หรือบาง บาง บางท่านบางกลุ่มนี่มีผลไหมคะ เซซามีน หรืองาดำเนี่ยค่ะ ที่รับประทานไม่ได้อะค่ะ
ผมทำวิจัยมาทำพัฒนาผลิตภัณฑ์มา แปดปีเก้าปี
แปดปีเก้าปี
มีไม่เกินห้ารายที่แพ้งา
อ๋อ แพ้งาก็คืออาจจะ
นะแพ้
อืม
แพ้ธัญพืชแพ้ถั่วอะไรของ
น้อยมากเลย
อ๋อ
เขาเองใช่ไหมคะ
คือน้อยมากก็มันมีบางคน
อ่ะคือแพ้ของตัวเขาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น
ครับ
allergy ที่ที่เขาเขาแพ้งา
ครับ
เราเราก็ต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณต้องไปหาอย่างอื่นทาน
จะเจอไม่บ่อยอีกอันหนึ่งอาจารย์เร็วขึ้นมันสะสมในตับในไตไหมกินนานๆเฮ้ยไตเรามีปัญหาหรือเปล่าตับเราเป็นไง
เนาะ โอ้ pharmacokinetic อันนี้ทำหมดเรียบร้อยมัน half-life ไม่เกินเจ็ดชั่วโมงมัน
อืม
ขับออกหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เขาทำวิจัยหมดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ๋อมันแสดงว่าถ้ากินนานๆนี่ไม่
ไม่มี มันมันไปปกป้องตับกับไตด้วยฮะ
เหรอ
ครับเป็น reno renoprotective effect เป็น hepatoprotective effect แล้วก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงคือตอนนี้ผมทำในสัตว์ทดลอง
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ที่เป็นมะเร็งมะเร็งตับแล้วตอนนี้มันมันดูเหมือนจะป้องกันมะเร็งตับได้
อืม
โอ้
จริงฮะเจ๊เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง <laughs> ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปทำการทดลอง
สงสัยคราวหน้าต้องมาต้องมีภาคสอง เพราะว่าเรื่องงานวิจัย อันนี้คือเรื่องของงานวิจัยที่สำคัญคือคุณผู้ชมนี่คือของไทยนะครับคนไทยคิดเองถ้าฝรั่งคิดแล้วคงยุ่งหน่อย
งานวิจัย วัตถุดิบจากไทยหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
วัตถุดิบก็เป็นของคนไทยด้วยนะครับ
ครับ
มีโอกาสเราต้องมาคุยกันอีกเพราะว่าประเทศไทยเราเก่งด้านการเกษตรเราก็ต้องใช้อย่างเงี้ยครับงานวิจัยเกษตรไปสู้เขา
ใช่ครับ
อเมริกาเก่งซอฟต์แวร์ใช่ไหมเขาขายโลกเราเก่งด้านนี้ก็ต้องไปสู้เขาเอาเงินเข้าประเทศช่วยคนไทยเราขอบพระคุณนะครับสองท่านนะครับมาร่วม
ค่ะ
ครับ
รายการนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณวิสารขอบคุณคุณสุนทรี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์จะเน้นว่าเป็นวัตถุดิบมาจากเกษตรกรของคนไทยแต่เมื่อสักครู่อาจารย์กระซิบมานะคะอยากให้เกษตรกรปลูกต้นต้นต้นงาดำเนี่ยในออร์แกนิกจะดี
ออร์แกนิก ครับ
อืม
ที่สุดนะคะจะได้มีประโยชน์ได้ดีที่สุดเพิ่ม
เพิ่มคุณค่าได้ราคาสูงขึ้น
ได้ค่ะดีที่สุดเลยนะคะ
รับซื้อหมดเลยครับ
ค่ะอาจารย์รับซื้อเลยนะคะติดต่อได้เลย
ถ้าเป็นออร์แกนิกนะฮะ
ออร์แกนิกเลยนะคะเน้นเลยค่ะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะเดี๋ยวไปชมเกร็ดความรู้กันค่ะ
ติดต่อเข้ามาเลยครับ
รู้หรือไม่ โรคซึมเศร้า คือโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่ง สาเหตุหลักเกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง ทำให้ผู้ป่วยมีความผิดปกติทางอารมณ์ สามารถรักษาให้หายได้ โดยใช้ยาและการรักษาทางจิตใจไปพร้อมกัน
นี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ